เอยโยทุกคนนะครับว่าลุงจีอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวใน part นี้นะครับ เราจะมาเล่น Murder Mystery กันนะครับ แต่ว่าเป็นในเวอร์ชันของ Hypixel นะฮะ ครั้งที่แล้วที่เคยเล่น Murder ไปก็คือตอนสมัยที่เล่นใน Bedrock Edition เนอะ Hype ไม่ใช่ Hype เออถูกแล้ว Hype Server นะครับอู้ อู้ ไม่ได้คาดหวังเลย ว่าจะเป็นสายนี้นะ เอาละครับ เราต้องเล่นเนียนๆก่อน ไม่รู้จะทำได้ไหมนะครับ แต่ก็จะพยายามแล้วกันนะครับ ไม่โอ้แล้วน้อยครั้งมากเลยจะได้เป็นไอ้ฆาตกรเนี่ย เดี๋ยวช่วงแรกเราเนียนๆก่อน เนียนวิ่งเล่นๆก่อน เนียนวิ่งเล่น เนียนวิ่งเล่น แล้วก็พอถึงจังหวะหนึ่งใครแยกตัวเป็นคนเดียวปุ๊บ สับเลยนะฮะ Rapid Transport อุ๊ อุ๊ โอ้โห โอเคฮะ มีคนไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันรู้แล้ว มันรู้แล้วว่าเราเป็น murder มันรู้แล้ว สวยแล้ว สวยแล้ว เอาละฮะ ทำไงดีครับ แยกตัวก่อน ทำเนียนก่อนว่าเราไม่ใช่ ให้คิดไปเอง มันได้ไหมเนี่ย ลองดูแล้วกันนะครับ โอเค เราเห็นอเล็กเป็นเป้าหมายแล้วของเราแล้วฮะ อเล็กซ์ อเล็กซ์อยู่ตรงนี้ เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ย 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 ติด bug เฮ้ย ติด bug เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ย เรียบร้อย โอเค คนนี้มีธนู คนนี้มีธนู เราต้องแยกก่อน ต้องระวังไอ้คนมีธนูด้วย เอ้ยใครยิง ใครยิงอะไร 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 ไม่เอานะ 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 ไม่ยิงนะ เรียบร้อย รู้เลยว่าเป็นการเล่นที่ไม่ไม่ค่อย professional เลย คือเล่นแบบ สุ่มเสี่ยงมาก ใช่ไหมเราอ่ะอืมเรียบร้อย หนีไปไหนดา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  คนนี้อยู่คนเดียวครับ เขาไม่รู้อะไรครับ เรียบร้อย มี map ครับ มี map มี minimap ด้วยแต่ว่า โอ๊ะ เสร็จโจร <laughs> ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ สงสัยน่าจะ leave เกมแน่เลย เฮ้ย เหลือแค่สองคนนี่ กับเวลาหนึ่งนาทีครึ่ง เฮ้ย เฮ้ย ต้องหาอีกสองคนครับ ต้องหาอีกสองคน ต้องหาอีกสองคน เออ โถ่เอ้ย อุตส่าห์ได้เป็น murder ทั้งที โอ้ย เกือบจะชนะแล้วอ่ะ ใครยิงวะ มาต่อเกมที่สองกันดีกว่าคุณผู้ชม ยังไม่สดสะใจ นี่ไง innocent จริงๆด้วยนะฮะ เป็น murder แล้ว innocent เราจะเป็นบ่อยมากนะฮะ ไม่ต้องคาดหวังว่าจะเป็น murder สองครั้งติดนะ ไม่ต้องคาดหวังนะฮะ โอเคครับ โอ้โห แตกแตกแตกอยู่ข้างหลังหูเลย อยู่แถวนี้แน่ๆ นั่นไง นั่นไง เฮ้ยชุดแดงปะวะชุดแดงปะวะ ใช่ปะวะเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนเสียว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 ไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะ buy shovel เอา shovel มาทำอะไรอ่ะขุด snow เออ เออ ไม่เอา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  ไม่เอาไม่เอามันแตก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 เนี่ยอย่านะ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 มี snowball นะ มี snowball นะ อันนี้มันอีเวนต์ใกล้ใกล้ปีใหม่คริสต์มาสด้วยแหมขุด snowball กันมันเลย อันนั้นเขามีธนูนะครับน่าจะเป็นนักสืบเพราะว่านักสืบยังมีชีวิตอยู่นะฮะแต่ว่า innocent เอ้ยไม่ใช่เออ ไอ้ murder อยู่ไหนเนี่ยฆาตกรเราหาฆาตกรก่อนครับ แถวนี้มีไหม ไม่มีนะ เอ้าชนะเฉย เย้ชนะแล้ว แล้วใครฆาตกรอ่ะอยากรู้อ่ะมีชื่อไหมอ๋อนี่ไงฆาตกร White Flame นะครับไม่รู้ว่าเขาคือใครนะยังไม่เจอเลย รอบที่สามครับ Innocent เหมือนเดิมเอ้ยนี่มันแบบเดิมปะ เฮ้ยมันเหมือนแบบเดิมเออใช่แบบเดิมแบบเดิมแบบตอนที่เราเป็นฆาตกร murder นะฮะโอเคมาเริ่มกันเลย เราต้องฟังเสียงครับว่าเสียงคนตายไอ้แตกแตกแตกอ่ะ มันอยู่ใกล้หูเราขนาดไหน เราจะไม่เราจะไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นนะครับ เราจะไม่ไว้ใจใคร เราจะต้อง มีชีวิตรอดต่อเอ้ยเอ้ยอเล็กอเล็กเดี๋ยวอเล็ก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 นั่นไงว่าแล้วอเล็กนั่นไง อืมมันมีการแบบโอ้ เอ้ย อีกรอบหนึ่งครับมาเป็น innocent เหมือนเช่นเคยอันนี้ map map เดิมนี่หว่า โอเค map ไอ้ snow ของเราเหมือนเช่นเคยนะครับ ต้องไล่ดูครับว่าแถวนี้ จะมีอะไรไหมหวังว่าจะไม่มี ขึ้นไปก่อน เสียวอ่ะเสียวคนเยอะๆมากเลยอ่ะ มี minimap นะครับเดี๋ยวดูดิ minimap ของเราคือ มันดูยังไงวะเนี่ยกดเอาเอาเอาไปใส่ใน ในอย่างนี้ได้ไหมไม่ให้ด้วยโอ้โหใส่ใช้มือซ้ายอดอีก โอ้ เริ่มแตกๆแล้วเอาแล้วไงเริ่มแตกแล้ว ตอนนี้ฆาตกรมันจะใช้ แผนเดียวกับลุงแน่เลยก็คือตีเนียนไปก่อนแล้วสักพักก็ค่อยสับเขาแบบแบบไม่เลือกหน้านะครับเออ ใครมันไปละใครมันไปละลายไอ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 บ่อน้ำเนี่ยฮะ อีกเกมหนึ่งครับเกมสุดท้ายครับมาลุย innocent โอเค เป็นคนไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้อะไรเป็นคน innocent <laughs> เราน่าจะดูที่ซ่อนไว้ก่อนนะว่ามีตรงไหนบ้างอันนี้เปิดได้ไหม เปิดได้โอเคเฮ้ยมันแตกอะไรกันตรงไหน ตรงหน้าเลยหรือเปล่า อุ๊ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอหัวชุบไอหัวม่วง หัวม่วงปะวะ หรือสตีฟวะ เฮ้ยไม่รู้อ่ะ เอาแล้วมันเล่นแล้ว เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ใช่หรือเปล่า ตรงนู้น ใช่หรือไม่ อ้าว อ้าว หยุดได้แล้ว เย้ เย้ เขาคือใครวะ เอาเป็นว่าแถมอีกสักเกมมาแล้วกัน เมื่อกี้มันสั้นไป <laughs> มันสั้นมากเลยนะครับ โอเค มา พร้อมแล้ว นั่นก็คือ Innocent อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ มี minimap เปิด minimap สิ ดูอะไรไม่รู้เรื่องเลยฮะ Click to give Kali pull lever อ่าฮะ pull the lever to play เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอ่อ เอ่อ you feel cursed อะไรไม่รู้นะฮะ แล้วทำไมได้หมวกมา Demon Eye Hat แล้วชนะเฉย เออ โอเค ชนะ เอาเป็นว่าก็นี่แหละครับ Murder Mystery นะฮะ เล่น เล่นคนเดียวมันกร่อยมากเลยอะต้องไปเอาเพื่อนมาเล่นนะฮะ ถึงจะมัน โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับ หากผู้ชมชอบอยากลุงเล่นต่ออีกก็ไลค์แชร์ subscribe กดกระดิ่งเหมือนเช่นเคยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงทำคลิปต่อนะครับ โอเคครับ ขอบขอบคุณมากๆครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none.